วันนี้ ทางเกมเขาก็ได้ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็มันเป็นกิจกรรมที่ หลายๆคน อยากได้นะครับ เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้เขาก็ได้เอากลับมาให้สุ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมก็เป็นกิจกรรมชุด หยินหยางตู้ EVO นะครับ ภายในตู้ก็จะมี 6 ชุดด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แพงที่สุดนะครับ ใช้ลูกแก้ว 7 แล้วก็พิมพ์เขียว 3 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตที่รองลงมาใช้ลูกแก้ว 5 แล้วก็พิมพ์เขียว 2 ส่วนเซตนี้ก็เป็นเซตที่ถูกที่สุดในตู้ใช้ลูกแก้ว 3 แล้วก็พิมพ์เขียว 1 ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาสุ่ม แลกเซตที่แพงที่สุดในตู้นะครับ
Okay.
ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 9,221 เพชรนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะพอหรือเปล่า จะพอหรือเปล่าหรือจะต้องเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับผม ไม่ได้นะครับ ครั้งแรกนี่เกลือแล้ว โอ้โห เปิดประเด็นมาก็เกลือเลยนะครับ ไม่ตกนะครับ โอ้โห มันไม่ตกอะครับ โอ้โห เกลือนะครับ มันไม่ตกอะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้ว พิมพ์เขียวนะครับ ได้พิมพ์เขียวมา1ใบแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ขาดลูกแก้ว 6 ลูก แล้วก็กับพิมพ์เขียวอีก 2 ใบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็สุ่มต่อกันเลยนะครับผม เกลือ ขอลูกแก้วหน่อยอะโหล โอ้โห มันไม่ตกนะครับเนี่ย หมดเยอะนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ไปสุ่มต่อครับ โอ้โหเกลือยับเลยอะครับมันไม่ออก โอ้โหเกลือนะครับไม่ออกเลยนะครับเนี่ยมันออกยากนะครับเนี่ย โอ้โหทำไปเล่นไปเนี่ยผมหมดเยอะอยู่นะ โอ้โหได้มาแล้วครับโอ้โหพิมพ์เขียวใบที่2นะครับ กว่าจะออกนะครับก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ผมขาดลูกแก้วอีก6ลูกนะครับ แล้วก็กับพิมพ์เขียวอีก1ใบนะครับขอลูกแก้วหน่อย ลูกแก้วไม่มาเลยอะครับลูกแก้วมันไม่ออก มาแล้วนะครับลูกแก้วมาแล้วนะครับ1ลูกหินแปลงร่างมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ขาดหินแปลงร่างอีก5ลูกนะครับขอหินแปลงร่างหน่อยนะครับ โอ้พิมพ์เขียวอีกแล้วนะครับโอ้พิมพ์เขียวนี่ พอจะมาก็มาให้เกิน ตอนนี้พิมพ์เขียวผมก็ได้ครบแล้วนะครับพิมพ์เขียวก็ได้มา3ใบแล้ว ก็เหลือลูกแก้วอีก5ลูกนะครับถึงจะแลกได้ โอเคครับก็สุ่มต่อ
Okay.
โอ้ไม่ตกนะครับ โอ้เกลือยับยับเลยโอ้โหไม่ออกนะครับเนี่ยเพชรจะหมดแล้ว ขาดลูกแก้วอีก5ลูกนะครับ ยังได้ไม่ถึง3ลูกเลยนะครับลูกแก้วนะ โอ้ก็เกลือนะครับ โอเคครับผมก็ได้ไปเปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะเกลือมากๆเลยนะครับเนี่ยตู้อีโวเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยขาดลูกแก้วอีก5ลูกนะครับ เพชรเหลือ 4,300 เพชรนะครับเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โอ้โหก็ดูเอานะครับ โอ้พิมพ์เขียวอีกแล้วอยากได้ลูกแก้วไม่อยากได้พิมพ์เขียว โอ้โหพิมพ์เขียวจะเอามาทำไมครับเนี่ย โอ้โหไม่มานะครับลูกแก้วไม่มานะครับตอนนี้ก็ เพชรเหลือ 3,700 เพชรแล้วนะครับ ไม่มานะครับลูกแก้วนี่ออกโคตรยาก หินแปลงร่างนี่ออกยากมากเลยนะครับเนี่ย โหไม่มานะครับ โอ้พิมพ์เขียวอีกแล้วนะครับโหลูกแก้วไม่ออกนะครับออกแต่พิมพ์เขียว โอ้พิมพ์เขียวอีกแล้วโอ้โหทำไมมันออกบ่อยจังเนี่ยพิมพ์เขียวเนี่ย โอ้โหลูกแก้วนี่ผมขาดตั้ง5ลูกอ่ะ โอ้โหผมว่าไม่พอแน่เลยเหลือ 2,600 เพชรแล้ว มันไม่ออกนะครับเนี่ยลูกแก้วเนี่ย ไม่ออกนะครับเกลือมากๆ ไม่มาเลยนะครับลูกแก้วออกแค่ลูกเดียวเองนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ออกนะครับลูกแก้วนี่ไม่ออกเลย มาแล้วนะครับลูกแก้วมา2ลูกเลยนะครับโหก็ ขาดอีก3ลูกนะครับยังไง เพชร700เพชรก็ไม่น่าพออยู่แล้วนะครับ น่าจะต้องเติมเพิ่มนะครับ ยังไงก็ไม่น่าพออยู่แล้วนะครับ700เพชรเนี่ยกับลูกแก้วอีก3ลูกนะครับ พิมพ์เขียวมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โหเอาเข้าไป ขอลูกแก้วหน่อยครับ โอ้โหมาแล้วนะครับลูกแก้วโอ้โหเพิ่งจะได้5ลูกนะครับตอนนี้ ก็เหลือลูกแก้วอีก2ลูกนะครับตอนนี้ก็เพชรก็ไม่น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวสุ่มแบบทีละครั้งไปก่อนนะครับ โอเคครับเพชรไม่พอนะครับ ผมก็ต้องไปเติมเพิ่มนะ โอเคครับผมก็ได้เติมเพชรเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ตอนแรกก็ 9,200 เพชรก็ไม่พอนะครับนี่ผมก็ได้ไปเติมเพชรมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมมา 2,864 เพชรนะครับเดี๋ยวก็ไปต่อกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว สุ่มต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ ขาดลูกแก้ว หรือว่าหินแปลงร่างอีก2ลูกนะครับก็สามารถแลกชุดตัวนี้ได้แล้วนะครับก็มาสุ่มต่อกันเลย
Okay.
โอ้โหพิมพ์เขียวอีกแล้ว โอ้โหพิมพ์เขียวจะมาทำไมครับนี่อยากได้ลูกแก้ว โอ้โหผมขาดหินแปลงร่างอีกแค่2ลูกนะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า มาแล้วนะครับได้มาแล้ว1ลูกนะครับก็เหลืออีกลูกเดียวนะครับก็สามารถแลกชุดสักทองได้แล้วนะครับ โอ้โหไม่ตกโอ้โห โอ้โห ขอหน่อยครับขอหินแปลงร่างอีก1ลูก โอ้โหมันไม่ได้นะครับ ก็ขาดอีกแค่ลูกเดียวนะครับผม โอ้โหเกลือนะครับ โอ้โหไม่ได้นะครับเกลือ สุ่มต่อครับ โอ้ได้แล้วนะครับได้มาแล้วหินแปลงร่างก็ได้มาครบแล้วนะครับ โอเคครับก็ได้มาครบแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ทำการแลกไปเลยนะครับ ก็แลกไปเลยนะครับผมเป็นชุดตัวนี้นะครับผม Golden Land นะครับ โอเคครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปลองใส่กันดูนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นเซตตัวนี้นะครับผมที่ได้มาเมื่อกี้ก็ ใช้ทันทีไปเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเท่นะครับ เท่มากๆนะครับ เป็นชุดนี้ ก็ เห็นหลายๆคนชอบนะครับ กับชุด Golden Land หรือว่ารอยสักทองนั่นเองนะครับ ผมก็หลายๆคนชอบ หลายๆคนอยากได้นะครับ สำหรับหลายๆคนแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มนะครับ หมดเพชรเยอะเป็นหมื่นเพชร แต่สำหรับผมแล้ว มันก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะ มันก็ไม่คุ้มอะครับเพราะมันแพงเกินอะ
Chegou a hora, solta o som.
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ